สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพ คูณค้ำ หรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วที่พูดเรื่อง Tenet พูดอะไรกันเยอะแยะมากมาย แต่ว่าคนอื่นเขาก็พูดกันเยอะเหมือนกันนะครับ ว่ามันมีเรื่องถกเถียงเยอะและมีสิ่งหนึ่งที่พี่โอลืมพูดสนิทตั้งแต่แรกเลยก็คือว่า มันไม่มีชื่อตัวละคร เฉยเลย พี่โอก็เรียกจอห์นเดวิดวอชิงตันก็เรียกพระเอก คือเวลาพี่โอดูหนังหรือพูดถึงหนังเรื่องอื่นเนี่ย พี่โอก็เรียกพระเอกพระเอกหรือนางเอกตัวเอกมาตลอด ไม่ค่อยได้จำชื่อตัวแสดง แล้วก็ดูเรื่องนี้ขนาดว่าเราก็ตั้งใจดูแล้วนะ ตั้งแต่ต้นจนจบเราก็จำชื่อ โรเบิร์ตแพตตินสันจำได้ว่าชื่อนีล แล้วนางเอกจำได้ชื่อเคท จำตัวอื่นๆได้แต่ เอ๊ะ แล้วนี่ชื่ออะไรเนี่ย แต่ก็ตอนนั้นก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมาค้นดูในเว็บ IMDb มาค้นดูในอะไรก็ได้ แต่ก็ไม่ได้ค้น จนมีคนถามมาเยอะว่า พระเอกชื่ออะไร แล้วเราก็ไปค้น อ้าว ไม่มีชื่อ โอ้โห คริสโตเฟอร์โนแลนนี่ คือเขาคิดอะไรเยอะ จริงๆนะครับ เยอะเยอะจนบางคนบอกว่ามันปวดหัวเกินไปแล้ว แล้วก็ถึงได้บอกว่ามันมีความเห็นที่แตกต่างกันมาก บางคนก็บอกว่าโอ๊ยทำหนังเพื่อคนดู ก็ทำให้คนดูไม่ต้องคิดอะไรได้ไหม ก็ให้คนดูสนุกกับเรื่องไปอย่างเดียว บางคนก็บอกว่าโอ้เขาให้คนดูได้คุ้มค่ามาก แล้วแต่ว่าใครจะมองคริสโตเฟอร์โนแลนยังไงก็แล้วแต่นะครับ พี่โอก็เคยทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วว่า มีคนทั้งรักทั้งเกลียด มีคะแนนตั้งแต่คนที่ให้0จนถึงคนให้10เต็ม คนให้เยอะมากหน่อย คนให้น้อยก็น้อยหน่อย แต่ว่ามันก็เยอะพอที่จะถ่วงจนทำให้หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่มีคะแนนอยู่ในอันดับที่ต่ำที่สุดที่พี่โอจัดท็อป 10 ไปแล้วจาก IMDb นะครับ คนโหวตทั้งประชาชนและนักวิจารณ์ นักวิจารณ์ให้แค่ 69 เต็มร้อยโดยเฉลี่ย ส่วนประชาชนให้แค่ 8.0 โดย เต็ม 10 โดยเฉลี่ยเท่านั้นเอง แล้วก็เอามาหารกันหาอัตราส่วนเรื่องนี้เป็นอันดับ 10 ของคริสโตเฟอร์โนแลนจากหนังทั้งหมด 11 เรื่อง เรื่องที่ 11 ก็คือเรื่อง Following ซึ่ง ประชาชนให้แค่ 6 7 กว่าๆมั้ง แล้วนักวิจารณ์ให้แค่ 60 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาคุย พี่โอไม่ค่อยได้ดู มีน้องๆถามหลายคนว่าพี่โอดูคลิปรีวิวหนังสปอยหนังของคนอื่นหรือเปล่าพี่โอไม่ค่อยได้ดูนะครับ ถ้าพี่โอได้ดูพี่โอก็คงจะต้องใช้คำตามเขาไปแล้ว พี่โอรู้สึกว่าแค่เห็นหัวข้อที่เขาบอกว่าที่เรียกโนแลนว่าเสด็จพ่อ ก็เห็นเขาก็เรียกกันหมดเลย แล้วก็ คำที่ใช้ในการสร้างหนังของโนแลนเขาใช้คำว่าทะเยอทะยาน พี่โอก็เห็น หลายเว็บหลายช่องใช้คำเดียวกันหมด ถ้าพี่โอดูพวกเขาเหล่านั้นพี่โอก็คงต้องใช้คำซ้ำกันไปบ้างนะครับ แต่ว่าก็ สาเหตุที่พี่โอพูดไม่ค่อย ใช้คำที่เหมือนกับคนอื่น ก็เนื่องจากว่าไม่ค่อยได้ดูของใคร จะดูก็หลังจากที่เราพูดไปแล้วเราค่อยไปดู ส่วนใหญ่ก็จะดูของน้องๆที่มาดูพี่โอนี่แหละ น้องๆที่รีวิวหนังเหมือนพี่โอ น้องๆ แต่ว่าคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราเราก็ไม่ได้ไปหาเขาเลยนะครับ วันนี้คลิปนี้ก็จะมาดูความแตกต่างว่า คนชอบคนรักเอาเฉพาะในเม้นต์ของพี่โอก็แล้วกันนะครับ ในเราไม่ไปยุ่งกับคนอื่น เพราะว่าคนที่มาเม้นต์ของเรานี้ เราก็น่าจะเอามาอ้างอิงได้คงจะไม่มีใครว่าอะไร แต่ถ้าเข้าไปดูในเม้นต์ของคนอื่น ก็บางทีเขาอาจจะไม่พอใจหรือไม่ยินดีให้เราพูดถึงก็ได้นะครับ เม้นต์แรกหลังTenet พี่โอโพสต์ไปคลิปรีวิวพี่โอตั้งชื่อว่า Tenet รีวิวคุยสปอยพองาม โดยพี่โอ๋ นิติเทพ แอคชั่นไซไฟ10 เต็ม สุดล้ำของคริสโตเฟอร์โนแลนโพสต์ไปเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2020 นะครับ ขณะนี้ก็มีคนดูไปแล้ว 2,700 วิว ถือเป็นคลิปที่มียอดวิวเร็วที่สุดตั้งแต่พี่โอทำช่องมานะครับ แล้วก็สูงเป็นอันดับ 3 ของช่องแล้ว ก็ในตอนที่พูดนี่ยังไม่ถึงหรอกแต่ว่าถึงแน่นอนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะแซงอันดับ 1 อันดับ 2 หรือเปล่านะ มาดูคอมเมนต์กันเลย เริ่มที่เมนต์แรกนะครับ คุณน้องเต้ย น้องเต้ยนี่ก็รีวิวหนังเหมือนกัน น้องเต้ยบอกว่าตามครับพี่โอ พี่โอก็ตอบน้องเต้ยไปว่า ขอบคุณครับน้องเต้ย <laughs> ไม่ต้องพูดก็ได้ น้องคนต่อมาครับชื่ออ้ำทิพย์ วันนี้ไปดูมางงมากค่ะ พี่โอก็ตอบไปงงไม่แพ้กันครับ แต่ก็ดีนะที่รู้สึกสนุก ต่อมาน้องบีเกียรติศักดิ์ คาซ่านะครับจากภูเก็ต เม้นว่า 10 หนังที่ผมชอบมากที่สุดของโนแลนมีดังนี้ 10 Insomnia 9 Memento 8 The Dark Knight Rises 7 Batman Begins 6 Dunkirk 5 The Prestige 4 Interstellar 3 Tenet 2 Inception และ 1 The Dark Knight พี่โอก็มี Top 10 นะครับทำไปแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ Top 10 ของพี่โอเป็น Top 10 ของ IMDb ของคนหลายล้านคนทั่วโลกนะครับ พี่โอก็ตอบน้องบีไปว่าแฟนพันธุ์แท้โนแลนตัวจริงเลยนะครับ น้องบีก็ตอบผู้กำกับที่ผมชื่นชอบ เม้นต่อมาครับ น้อง สกอร์บู เล่าดีมากครับนะทำให้พี่โอเขินพี่โอก็ต้องบอกขอบคุณมากครับดีใจจังเลยที่จริงตอนที่พี่โอเมนตอบพี่โอไม่ต้องเอามาอ่านให้ฟังก็ได้เนาะ แบบของเมนน้องเต้ยแค่ขอบคุณครับเองพี่โอก็ เอามาพูด ให้คลิปมันยาวเล่นนะครับ คนต่อมาน้องโทนี่ริน การย้อนกลับจากหน้าไปหลังสู่หลังไปหน้าแสดงว่าคำพูดต้องย้อน คำด้วยเปล่าครับเหมือนการผวนคำอันนี้ผมยังไม่ได้ดูนะครับแต่ทำการบ้านก่อนไปชมตอนนี้คงได้ชมแล้วมั้งครับพี่เอ๋ก็ตอบว่าใช่ครับแต่ในหนังมันเหมือนมันมีเครื่องแปลนะครับ ลองเล่นเทปแบบย้อนหลังจะฟังไม่รู้เรื่อง ก็แปลกดีนะครับเคยมีคนพูดนะว่าเพลงของThe Beatles Pink Floyd หรือใครนะ ศิลปิน ร็อกหรือศิลปินในตำนานสักอย่างนี่ครับถ้าเรา ตอนนั้นเครื่องเล่นแผ่นเสียงว่าถ้าเราหมุนแผ่นย้อนมันจะกลายเป็นบทสวด ต่อต้านพระเจ้าหรืออะไรประมาณนี้จำไม่ได้แล้วล่ะก็คุ้นๆนะครับ ต่อมาครับ คุณการตินันบอกว่านาทีที่ 2.7 Inception ครับไม่ใช่ดันเคิร์กพี่โอก็ตอบว่าขอบคุณครับใส่แคปชั่นเพิ่มคำบรรยายแล้วเวลาพี่โอพูดอะไรผิด เดี๋ยวนี้พี่โอสามารถตัดทิ้งได้แล้วนะครับตัดบางส่วนของคลิปทิ้งได้แล้วก็สามารถที่จะใส่คำบรรยายตรงนี้ ด้านล่างนี้เพื่อแก้คำผิดได้และคำบรรยายนี้สามารถเปลี่ยนตลอดเวลาได้อย่างตอนนี้พี่โอจะขึ้นว่า Tenet ตอนนี้ได้เงินเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยพี่โอก็ขึ้นได้แต่ว่า ไม่รู้ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าตอนที่ น้องๆเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้พี่โอมีคำบรรยายเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่านะครับ ก็จะบอกว่าเรื่อง Inception กับ Dunkirk ทั้งคู่ก็เล่นกับเวลา 3 ช่วงเวลาที่ต่างกันแต่ว่ามันมีกระบวนการของแต่ละช่วงเวลาที่ทำให้ 3 ช่วงเวลานั้นกลับมาสมานกันได้ คล้ายๆกันนะครับ น้องเทนยังไม่ได้ดูเลยครับ พี่โอก็ตอบว่าอย่าลืมดูนะครับ ต่อไปก็เทนอีกคนหนึ่งนะครับเทนพาราไดซ์เรื่องนี้จริงๆแทบจะไม่เกี่ยวกับการเรียนวิทยาศาสตร์หรือสายศิลป์สายวิทย์สายศิลป์เลยครับแต่มันจะใช้ logic หรือทักษะในการคิดวิเคราะห์หนังมากกว่าอันนี้ฟังดูเหมือนเขาตอบว่าเราเนาะ <laughs> ขอบคุณครับคิดเหมือนกันว่าไม่ว่าคนดูจะมีความรู้แค่ไหนก็สามารถที่จะดูหนังเรื่องนี้สนุกได้โนแลนคิดเผื่อไว้แล้วแล้วก็หาทางค่อยๆบอกคนดูอย่างแยบยลถ้าคนดูจดจ่ออยู่กับหนังและตามเรื่องทันก็จะดูได้สนุกทุกคนนะครับ เอาล่ะครับก็ เชื่อว่าทุกคนมีทักษะในการดูนะครับพี่โอว่า ต่อมาทิดเจส ผมว่าหนังเรื่องนี้เข้าใจง่ายกว่าเรื่องอื่นๆของโนแลนนะเพราะตัวละครในเรื่องจะค่อยๆบอกอธิบายตามไปจนจบวิธีการดูเรื่องนี้ให้เข้าใจคือไม่ต้องคิดไปก่อนในเรื่องค่อยๆตามไปตัวละครจะบอกเราเองนะครับและพี่โอก็บอกว่าขอบคุณมากครับความเห็น ตรงกันจริงด้วยเรื่องนี้เข้าใจง่ายและก็ดูสนุกกว่าเรื่องอื่นๆแต่ตามหนังให้ทันแค่ตามหนังให้ทันไม่ต้องมัวไปคิดในสิ่งที่สงสัยตัวละครจะค่อยๆบอกอยู่แล้ว ก็ อวยมาพี่โอก็อวยไปนะครับ ก็ถ้าแอนตี้มาพี่โอก็แอนตี้ไปเหมือนกัน <laughs> คือพี่โอจะอวยทุกคนที่เข้ามาเม้น ไม่ใช่ เขามีความเห็นว่ายังไงพี่โอจะคล้อยตามไปทางนั้น ซึ่งเราจะเป็นสื่อที่ดีนะ น้องป๊อปปี้เตชา ว่าผมให้ 9.5 รอบแรก 10 เต็ม 10 รอบ 2 รอบ 2 สนุกมากครับ ส่วน Inception ก็ยังคงเป็นที่ 1 ในใจครับพี่โอก็ตอบว่าเยี่ยมเลยขอบคุณครับ พี่โอก็จะไปดูอีกสักรอบ 2 รอบเหมือนกัน ว่าจะดู IMAX หรือไม่ก็ 4DX นะครับ แต่ว่าดู IMAX ดีกว่านะ 4DX มันจะเขย่าแล้วเดี๋ยวเราจะหลุดจากโฟกัสของภาพ แต่ถ้า IMAX เนี่ยมันจะเต็มตาเต็มจอนะครับ สัดส่วนของภาพจะเพิ่มมากกว่าโรงปกติด้วย แต่โรงปกติก็รู้สึกว่าก็จะขยายสัดส่วนด้วยนะ น้องบอลจู ผมใช้คำว่าเกลียดและทรมานมากครับ เสด็จพ่อบอกไม่ต้องเข้าใจเหตุผลอะไรทั้งนั้น คนทำพูดได้ครับ คนดูจะให้ทำอย่างนั้นได้เหรอ ในเมื่อเราตั้งใจมาดูหนังเพื่อความสนุก 2 ชั่วโมงกว่า แล้วเราไม่ต้องเก็ตอะไรเลยเหรอ หนังไม่สนุกกับหนังที่ไม่เข้าใจต่างกันนะครับ หนังไม่สนุกเราอาจเข้าใจในสิ่งที่ตัวละครทำเล่นไม่ถึงบท มันเป็นได้ องค์กร ลับทำเพื่อกู้โลกแต่ตัวพระเอกกลับทิ้งเพื่อแลกกับเพื่อช่วยผู้หญิงคนหนึ่ง มันโหวงมาก เสด็จพ่ออาจจะคิดเยอะไป บทต้องล้ำเหนือให้คนต้องพยายามพยายามพยายามทำความเข้าใจ พี่โอก็ตอบ พี่โอก็อวยน้องบอลต่อ ขอบคุณครับ ความเห็นนี้ดีมาก มีความเห็นที่แตกต่างกันสุดขั้วกับการดูเรื่องนี้จริง มันก็เป็นเหตุให้พี่โอทำคลิปเพิ่มขึ้นมานะครับ ถึงโนแลนจะคิดไว้แล้วว่าหนังจะทำให้ดูสนุกไม่ต้องคิดเยอะ แต่เขาเองกลับคิดเยอะมาก และการคิดเยอะของเขาก็ทำให้ดูคนดูบางกลุ่มมองว่าเขาพยายามทำหนังให้มันล้ำเกินไป บางทีก็มีช่องโหว่อยู่จริงตามที่ทุกคนคลิกคล้อยตามไปแล้วมองข้าม พี่โอเห็นด้วยครับ เห็นไหมพี่โอเห็นด้วยกับทุกคนเลย พี่โอนี่ยิ่งกว่าโนแลนอีกนะ อ่ะเมนสุดท้ายนะครับ น้องอลิฟ ให้ 4 เต็ม 10 ครับ เพราะว่าจุดประสงค์ในการดูหนังของผมก็คือ 3 ข้อหลักๆ ต้องการแรงบันดาลใจหรือข้อคิดอะไรจากหนัง 2 ต้องการความตื่นตาตื่นใจและความว้าวจากเนื้อเรื่องหรือวิธีที่เขานำเสนอออกมา 3 ต้องการความบันเทิง ซึ่งหนังเรื่องนี้ไม่ให้อะไรเลยใน 3 ข้อที่จะเป็นจุดประสงค์หลักในการดูหนังของผมเลย แถม ตรรกะในหนังเรื่องนี้ยังป่วยเกินเยียวยาเอามากๆ เช่น คนในอนาคตมันจะย้อนเวลามาในอดีตหลายสิบปีได้ยังไง มันต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาแล้วมันจะกิน จะอยู่กันยังไง เข้าห้องน้ำยังไง แล้วเขาจะสื่อสารกับคนบนโลก แบบไหน ในเมื่อหนังมุมมองของเขากับของคนบนโลกต่างกัน ก็จะเห็นอีกฝ่ายทำอีกอย่างย้อนกลับอยู่ หรือทุกคนในเรื่องดูเหมือนจะ มั่นใจมากว่าให้เครื่องบาร์บีคิวพี่โอชอบคำนี้มากไอ้อัลกอริทึม9ชิ้นของเขาเนี่ยมันเหมือนเครื่องบาร์บีคิวจริงๆนะครับแบบว่าแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยมันเสียบต่อกันน่ะแล้วมันก็ดูแบบว่ารูปลักษณ์แปลกประหลาดต่างกันทำไมถึงคิดให้มันเหมือนเครื่องบาร์บีคิวก็ไม่รู้ ถึงไหนละ เครื่องบาร์บีคิวล้างโลกมันจะทำงานได้จริงๆเหรอถ้าเป็นผมได้ยินเรื่องนี้ผมจะหันหลังและเดินกลับบ้านกลับไปใช้ชีวิตปกติโดยไม่มีความกังวลใจใดๆเลยสรุปก็คือหนังเรื่องนี้ไม่ trust อะไรเลย touch นะครับ <laughs> ผมเลยแหมคำพูดวัยรุ่นมาก และที่เลวร้ายที่สุดคือฉากที่ดูปลอมที่สุดและดูโดดออกมาจากฉากอื่นๆในเรื่องกลายเป็นฉากที่ทุ่มทุนมากที่สุดและเป็นฉากที่ผู้กำกับพยายามนำเสนอมากที่สุดอีกด้วยตรงนี้ถือเป็นความผิดของโนแลนแบบเต็มๆเลยนะครับพี่โอก็อวยต่อขอบคุณมากครับและชอบความเห็นนี้มากขออนุญาตเอาไปพูดถึงในคลิปต่อไปและนี่ก็คือคลิปที่ว่านั่นเองส่วนความเห็นที่จะมาต่อเนื่องตามนี้นะครับขอให้เป็นความเห็นด้วยสุภาพแบบนี้เลยนะครับจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเห็นด้วยอย่างยิ่งก็ขอให้ใช้คำสุภาพและสนุกสนานเข้าไว้ไม่โจมตีไม่ด่าทอแล้วก็ อวยกันได้นะครับอวยดีอวยไม่ดีพี่โอก็จะอวยทุกคนแต่ว่าจะไม่ทำคลิปเพิ่มแล้วนะครับจะเห็นอย่างไรจะวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์วิลิศมาหรายังไงพี่โอขอจบ Tenet แต่เพียงเท่านี้และน่าก็คงไม่ใช่คลิปสุดท้ายของคริสโตเฟอร์โนแลนเพราะยังมีเรื่องของเขาเรื่องอื่นทั้งเรื่องในอดีตและเรื่องในอนาคตให้พูดถึงอีกเยอะแต่เรื่องที่เป็นเรื่องคลิปของ Tenet เต็มๆมันอาจจะไปอยู่ในเรื่องอื่นแทรกคลิปอื่นแทรกบ้างนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรแต่ เรื่องที่จะพูดเรื่อง Tenet จริงๆพอกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิทตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิด2 เมตร